สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาแชร์แนวคิดโดยส่วนตัวนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะลังเลอยู่หรือว่าสงสัยอยู่นะครับ ระหว่าง พืชไร่กับพืชสวนเนี่ยเราจะเลือกแบบไหนดี สมมุติว่าเรามีพื้นที่สัก 3-4 ไร่นะครับ เราจะเลือกปลูกแบบไหนดี ซึ่งผมก็เคยปลูกมาทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชสวนพืชไร่ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน สุดท้ายก็เลือกเอาพืชสวน แต่พืชไร่ก็ยังปลูกอยู่นะครับ พืชสวนก็อย่างเช่นพวกไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆนะครับ เช่นมะม่วงทุเรียนลำไยเงาะลองกองอะไรต่างๆ ส้มพวกนี้ก็จัดเป็นพืชสวนนะครับ ข้อดีก็คือเราทำการปลูกเพียงครั้งเดียวนะครับ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ยาวนานตลอดอายุของต้นไม้ นี่แหละคือข้อดี ไม่ต้องไปไถซ้ำ มีหน้าที่ปลูกเพียงครั้งเดียวนะครับ จัดระยะให้ดี เหมือนโซนไม้ผลโซนนี้นะครับ เป็นโซนลำไยที่ใช้ระยะห่าง 5x6 เมตรบ้าง 4x4 เมตรบ้าง จัดเป็นแถวเรียงไป อันนี้เป็นโซนที่ผมปลูกไว้เมื่อ 4-5 ปีก่อน ตอนนี้กำลังทำสารนะครับ ข้อดีก็คืออย่างที่บอกไปครับ เราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ยาวนาน ตลอดอายุของต้นไม้เลยนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือต้องรอ 3-4 ปีกว่าจะ เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ และก็ต้องมีการบำรุงด้วยนะส่วนพืชไร่เนี่ยก็อย่างเช่นพืชที่เรานิยมปลูกกันทั่วไปนะครับ อย่างเช่นข้าวโพดมันสำปะหลัง ข้อดีก็คือให้ผลผลิตเร็วครับ อย่างข้าวโพดเนี่ยใช้เวลาแค่ 4 เดือน ส่วนมันสำปะหลังเนี่ยก็จะอายุเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณ 7-10 เดือนนะครับ ก็สามารถนำผลผลิตไปขายได้แล้ว ข้อเสียก็คือต้องปลูกใหม่ทุกฤดูกาลนะครับ เสียทั้งค่ารถไถค่าคนงานซ้ำๆ ถ้าแรงงานขาดแคลนก็ลำบากหน่อยนะครับ อันนี้คือข้อเสียต้องลงทุน เพิ่มทุกฤดูกาลที่จะปลูก ซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยเมื่อก่อนผมก็ปลูก ตอนนี้ก็ยังปลูกอยู่ครับ อันนี้เป็นแปลงมันสำปะหลังที่ปลูกคลุมดินคลุมหญ้าไว้นะครับ ไม่ได้ยกร่อง ซึ่งจะเห็นว่าโซนตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นไม้ผลที่กำลังโต ปลูกมันสำปะหลังเป็นไม้พี่เลี้ยง เป็นการใช้พื้นที่ตรงกลาง ซึ่งมันมีระยะห่างตั้ง 6-7 เมตรเนี่ยก็ปลูกมันสำปะหลังเข้าไปเพื่อเสริมรายได้ช่วงรอผลผลิตของไม้ผลนะครับ ก็คือการปลูกซ้ำที่เดิม แต่มีการรองพื้นหลุมนะครับ ไม่ได้ไถ มันสำปะหลังโซนนี้เป็นแปลงทดลองด้วย เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้กว่าไม้ผลที่ผมปลูกไว้ทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะโต ก็ใช้เวลา 2-3 ปี ก็ใช้ประโยชน์จากโซนนี้ก่อน อันนี้คือหลักการง่ายๆ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ และที่สำคัญเนี่ยผมก็วางแผนปลูกไม้เศรษฐกิจนะครับ ก็คือสร้างสวนป่าแบบย่อมๆ เอาไว้บนพื้นที่ที่ ไม่ได้ปลูกอะไรนะครับไม่ได้ใช้งานเป็นขอบสระโซนนี้จะเป็นโซนไม้พยุงแล้วก็มีอีกหลากหลายนะครับในจุดนี้ถ้าเรามีสวนอะไรสักสวนแล้วเนี่ยเราจะปลูกอะไรเสริมก็ได้และนี่ก็คือมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับที่นำมาติดสวนไว้แล้วก็จะลงอีกหลายอย่างอยู่ก็คือปลูกทุกปีครับเพราะว่าบางโซนเนี่ยมันถูกน้ำท่วมน้ำพัดไปผมก็ต้องจัดโซนบน ให้มันมีหลากหลายเหมือนกันสรุปโดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าเรามีพื้นที่ 1-2 ไร่หรือ 3-4 ไร่เนี่ย ก็อาจจะจัดเป็นโซนไม้ผลผสมผสานนะครับใช้ระยะห่างให้เหมาะสม 4x4 หรือ 5x5 ก็ได้หรือมากกว่านั้นก็ได้จากนั้นจุดที่มันเว้นว่างเนี่ยเราก็สามารถปลูก พืชไร่อย่างเช่นมันสำปะหลังปลูกแบบประหยัดนะครับก็คือไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายแค่มีต้นพันธุ์แล้วก็บำรุงดินแค่นั้นเองเป็นไม้พี่เลี้ยงก็ได้คลุมดินก็ดีคลุมหญ้าก็ได้นะครับอันนี้เป็นแนวคิดโดยส่วนตัวนำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังโซนที่เป็นสวนไผ่ก็มีนะครับอันนี้เป็นไผ่ที่ปลูกไว้พร้อมกับสวนไม้ผลนะครับเพราะว่า ในตอนนั้นผมคิดว่า ในการจะทำสวนไม้ผลอย่างเช่นลำไยหรือทุเรียนเนี่ย เราก็ต้องมีไม้ค้ำยันก็เลยเลือกไผ่ซางหม่นมาปลูกไว้โซนนี้ก็หลายปีแล้วนะครับได้ทั้งหน่อไม้สดไว้รับประทานในครัวเรือนได้ทั้งไผ่ไว้ใช้ลำไว้ทำแคร่ สร้างบ้านไม้ไผ่ก็ได้ซึ่งในตอนนี้ก็มีทั้ง พืชสวนแล้วก็พืชไร่ แล้วก็ สวนไผ่แล้วก็ไม้เศรษฐกิจ ที่เป็นโซนร่มรื่นเอาไว้พักผ่อนสูดอากาศดีๆ ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม